ครับ
อ้าวปิดท้ายเรื่องเล่าหน้าหนึ่งกันที่เรื่องของทุเรียน
อืม
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทุเรียน
ครับ
เขามีผลวิจัยว่าทุเรียนหมอนทองที่สุกพอดี ย้ำนะคะ หมอนทองและสุกพอดี กินเข้าไปเนี่ยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ทำให้เลือดแข็งตัวช้า ป้องกันเส้นเลือดตีบ แล้วก็ป้องกันมะเร็งค่ะ
คืออยู่ดีๆทุเรียนกลายเป็นอาหารสุขภาพอะทุเรียนหมอนทอง <laughs>
ฟังแล้วยิ้มเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมเป็นผลวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีที่เขาร่วมกับหอการค้าจันทบุรี จันทบุรีเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องทุเรียน
ครับ
เรื่องการหาสารแอนตี้ออกซิแดนต์ในผลไม้เมืองร้อน อันนี้คือเป็นหัวข้องานวิจัยนะคะ สารแอนตี้ออกซิแดนต์ก็คือยับยั้งการเกิดมะเร็ง ที่แรกเนี่ย เขาหาก่อนว่าพันธุ์ไหน
อืม
ก็ไปหาทั้งหมอนทองก้านยาวและชะดี ได้ผลออกมาว่าหมอนทองมีมากสุดสารแอนตี้ออกซิแดนต์ต่อมาหาต่อว่าแล้วความสุกประมาณไหนล่ะ
ครับ
ก็ได้คำตอบออกมาว่าสุกพอดี สุกพอดีหมายถึงไม่ห่าม แล้วก็ไม่เละเป็นทุเรียนปลาร้า อ้าวเรื่องนี้นะคุณผู้ชมไม่ได้มองเฉพาะผู้บริโภคในประเทศไทยเพราะอะไรทุเรียนในภูมิภาคนี้ปลูกกันหลายประเทศกัมพูชาลาวเวียดนามจีนมาเลเซียอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นถ้ามองต่อยอดไป
ใช่
ถ้าเราสามารถไปบอกใครๆได้ว่าทุเรียนหมอนทองของไทยมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์
เออ
คุณผู้ชมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้เขาก็ต้องแห่มาซื้อของเรา
ยอดสั่งถล่มทลายใช่คือก่อนหน้านี้เนี่ยเกษตรกรมักจะมุ่งไปหาพันธุ์โบราณมาปลูกอะไรอย่างนี้ไงแปลกๆเอามาปลูกไม่ต้องแล้วหมอนทองนี่แหละมีผลการวิจัยยืนยันอ้าวอย่างที่บอกลดคอเลสเตอรอลในเลือดเลือดแข็งตัวช้าแปลว่าเลือดออกแล้วมันจะหยุดได้ไง
เออ ใช่
ป้องกันเส้นเลือดตีบแล้วก็ป้องกันมะเร็งค่ะ
คุณผู้ชมต้องใจเย็นๆนะกินแต่พอดีนะอย่ากินเยอะ
เดี๋ยววันนี้ไปหาซื้อเลย
กลายเป็น
<chuckles>